ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาจัด Terrarium ลงในกล่องเลโก้พลาสติกแบบนี้ค่ะ เราสามารถใช้กล่องแบบนี้เลี้ยงปลาก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาจัดต้นไม้ใส่กันค่ะ กล่องพลาสติกตัวนี้มีรูระบายอากาศนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะเลือกซื้อมาจัดต้องรู้ว่าน้ำจะระเหยไปแล้วเราจะต้องรดน้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ เราก็เริ่มจากก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้เรามีพื้นที่ส่วนข้างล่างเห็นเป็นชั้นน้ำนะคะ ใส่น้ำมากหรือน้ำน้อย แล้วก็เป็นการโชว์หินด้วยค่ะ ถ้าใครมีตะแกรงบางๆก็วางไว้ระหว่างชั้นก็ได้นะคะ ชั้นก้อนกรวดเล็กๆจะได้ไม่ลงมาซ้อนกับชั้นก้อนกรวดใหญ่ค่ะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยจัดเรียงให้ถูกใจนะคะ ว่าเราจะชั้นหินหนาแค่ไหน อันนี้ตามสไตล์เลยค่ะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ พรมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นค่ะ เพราะหินที่เราเอานำมาใช้นะคะ เป็นหินที่ตากแห้งไว้แล้วค่ะ เราก็เพิ่มน้ำให้เขานิดหน่อยนะคะ ชั้นถัดมานะคะก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใส่ถ่านค่ะ ถ่านก็ช่วยคุมความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ช่วยกำจัดเชื้อราได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ชั้นใต้ดินนี้มีความโปร่ง ในคลิปนี้อาจจะเห็นเราเช็ดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้เพื่อนๆเห็นการทำงานของเราค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องเช็ดบ่อยเหมือนเราก็ได้นะคะ ทำต่อเนื่องได้เลยค่ะ ชั้นถัดมาค่ะ เราก็จะใส่พีชมอสนะคะ พีชมอสนี้ก็จะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใช้ดินธรรมดานี้ก็ได้ค่ะ ร่อนตะแกรงให้ละเอียดนิดนึงค่ะ จะได้ง่ายต่อการใช้งาน พีชมอสที่เรานำมาใช้นะคะ ยังไม่มีความชุ่มชื้นจากน้ำเลย เราก็เพิ่มน้ำให้เขานิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ พรมให้เขามีความชุ่มชื้นก็พอ เมื่อเราจัดชั้นหินดินจนพอใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่เราเลือกมาก็จะมีขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าภาชนะของเราเล็กค่ะ เราก็ลองดึงดูนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ เราก็เลือกดูว่าต้นไหนที่เหมาะกับภาชนะของเราค่ะ เลือกไว้ก่อนนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยค่ะ มีเหี่ยวหรือว่ามีใบไหม้เป็นสีอื่นๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอานำมาจัดวันนี้ก็คือเฟิร์นค่ะ ก็เช่นกันค่ะ เราก็เลือกออกมานะคะ แล้วเราก็เลือกตำแหน่งวางเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่เฟิร์นไว้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยจะมีลักษณะใบไม้ออกทุกด้านค่ะ เราก็จะวางไว้ตรงกลาง เราก็จะมองเห็นได้นะคะ หรือใครจะวางริมก็ได้ค่ะ แล้วแต่ไอเดียเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เราก็จะวางไว้อีกมุมหนึ่งค่ะ ลองจัดดูนะคะ ลองใส่ ลองยกอันนี้เนี่ยแล้วแต่เลยค่ะ ใครอยากจะจัดทุกอย่างไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะ หรืออยากจะจัดเอาไว้แบบมองด้านเดียวก็ได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะจัดแบบมองด้านเดียวค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะที่เราจะนำมาก็คือต้นเฟิร์นชนิดนี้นะคะ เราจะจัดเป็นกำแพงด้านหลังค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราจะจัดแบบมองด้านเดียวค่ะ คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่หัดจัดนะคะ ลองทำตามกันดูได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีต้นไม้เหมือนกัน ลองเอาที่คล้ายๆกันมาจัดก็ได้นะคะ ฝึกจัดในภาชนะที่เรามีค่ะ แล้วเราลองสังเกต เราลองเลี้ยงดูนะคะว่า ต้นไม้ชอบน้ำมากน้ำน้อยยังไง จริงๆ Terrarium อันนี้ก็เหมือนกันแบบเปิดขวดนะคะ เพราะว่าเรามีช่องว่างด้านบนของตู้ปลาอันนี้ค่ะ มันก็จะไม่ได้ปิดสนิท ฉะนั้นการควบคุมน้ำก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีรูด้านบนมันก็จะระเหยออกได้เร็วมากขึ้น เราก็อาจจะต้องใส่น้ำบ่อยขึ้นค่ะ ต้นไม้จะใส่มากจะใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ สังเกตจากด้านหลังได้ค่ะว่าเรากดลงไปรากจมดินไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง บางทีเราจัดเยอะๆรากอาจจะลอยได้นะคะ ถ้ากลัวว่ามันจะไม่ติด เสร็จจากนั้นค่ะเราก็มาใส่ต้นมอสนะคะ ก็เลือกมอสที่หาได้ค่ะ ใครมีกิ่งไม้หรือก้อนหิน ตกแต่งให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เลือกก้อนหินที่ใส่ลงไปแล้วเราเห็นว่ามันสวยค่ะ ของเรานี่ก้อนใหญ่ไปนะคะ เราก็จะเลือกก้อนที่มันเล็กหน่อยค่ะ หรือจะใส่ก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ การจัดแบบนี้ก็เป็นความพึงพอใจเป็นงานอดิเรกนะคะ เป็นการสร้างสรรค์งานชนิดหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่หัดจัดสวนขวดหรือ Terrarium ค่ะ เพราะว่าบางทีบางคนอาจจะจัดแล้วเลี้ยงแล้วไม่รอดหรือตายก็อย่าได้ท้อนะคะ ถ้าชอบก็จัดใหม่ค่ะ จัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บชิ้นงานค่ะ เอาผ้าหรือทิชชู่ก็ได้ค่ะ เช็ดขอบให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝามันลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีไฟเล็กๆแบบนี้นะคะ เปิดให้แสงสว่างภายในแบบนี้ก็ดูสวยงามขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสนุกในการจัดสวนขวดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ